สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายกุ้งมาแล้วค่ะ แล้วก็สวัสดีทักทายไปยัง FC น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ 31 เดือนพฤษภาคม พศ 2567 ค่ะ น้องยูกิเพ็ญผกาของเราก็จะมีงาน 2 งานนะคะ รับงาน 2 งานแบบจุกๆไปเลยค่ะ งานที่ 1 ก็คือ งานคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ 11 ปีตลาดนัด เลียบด่วนรามอินทรากรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนงานที่ 2 คืองาน 130 ปีของดีศรีราชา มหกรรมสับปะรดศรีราชา ลานสนามบินเครือสหพัฒน์จังหวัดชลบุรีค่ะนะคะ งานแรกอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ งานที่ 2 อยู่ที่ชลบุรีค่ะ ใกล้ที่ไหนก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องยูกิเพ็ญผกาที่นั่นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายกุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ชอบก็กดไลค์นะคะ ใช่ก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ